บทที่101ใครเข้ามาตาย การปรากฏตัวของฉินซีดึงดูดความสนใจของคนวัยกลางคนทันใด ตอนที่เขาเห็นรูปโฉมฉินซีรู้สึกว่าความสดใสของตัวเองได้กลับมาแล้วในทันใด คนสวยสวัสดีครับผมชื่อเว่ยเสียงมาจากตระกูลเว่ยมิทราบว่าคนสวยชื่ออะไรเหรอครับ สายตาของเว่ยเสียงเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์กำเริบแล้วมองฉินซีตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยเฉพาะจุดลับหลายจุดนั้นถูกเขามองด้วยความลามกหลายครั้ง หญิงสาวที่อยู่ข้างๆเขาความจริงไม่ใช่ภรรยาของเขาเพียงแต่เป็นผู้หญิงที่เขาเพิ่งเปลี่ยนเมื่อไม่กี่วันก่อน แม้จะสวยระดับหนึ่งแต่เมื่อเทียบกับฉินซีแล้วต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ฉินซีหน้านิ่วคิ้วขมวดที่เจียงโจวที่กล้าแนะนำตัวว่าตนมาจากตระกูลเว่ยได้นั้น มีความเป็นไปได้อย่างเดียวคืออีกฝ่ายมาจากตระกูลเว่ยที่เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลของเจียงโจว ในขณะเดียวกันนี้เองฉินยีออกมาหลังจากที่เห็นคนแปลกหน้าหลายคนที่สวน เธอจึงได้ถามอย่างสงสัยว่า พี่พวกเขาเป็นใคร แค่ฉินซีคนเดียวก็พอที่จะทำให้เว่ยเสียงตกใจได้แล้ว แล้วตอนนี้ยังมีฉินยีที่สวยระดับเดียวกันออกมาอีก ทำให้เว่ยเสียงแสดงอาการเจ้าชู้ขึ้นมา เห็นสายตาไม่ดีของเว่ยเสียงฉินซีจึงได้ลากฉินยีมาด้านหลัง กล่าวอย่างสงบ ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกเป็นใครที่นี่เป็นบ้านของฉันเชิญออกไปเดี๋ยวนี้ คนสวยผมยังไม่รู้เลยว่าพวกคุณชื่ออะไรกันบ้าง อีกอย่างตอนนี้ที่นี่เป็นบ้านของคุณแต่อีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นบ้านของผมแล้วล่ะ เว่ยเสียงมองไปที่สองสาวอย่างยิ้มกริ่ม หมายความว่าไง ฉินซีขมวดคิ้ว ที่นี่คืออสังหาที่ครอบครัวตระกูลเว่ยของผมจะพัฒนา ตอนนี้ผมและผู้หญิงของผมชอบมัน พวกคุณทำได้เพียงย้ายออกแน่นอน ถ้าคุณคนสวยทั้งสองไม่ติดอะไรจะอยู่กับผมก็ได้นะ เว่ยเสียงยิ้มอย่างมีเลศในราวกับไม่ปิดบังว่าสนใจฉินซีและฉินยีแต่อย่างใด ไอ้เหี้ยหมูตอนแกพูดมั่วอะไร ฉินยีเกรี้ยวกราดด่าออกมาทันใด เว่ยเสียงถูกยั่วโมโหทันทีเขาสูงเพียง 1.6 เมตรแต่กลับหนัก 200 กว่ากรัมหัวตัวหูใหญ่ทวารทั้งห้าบีบอัดเข้าหากันหน้าตาน่าเกลียดสุดๆ เขาเกลียดที่คนอื่นว่าเขาว่าอ้วนที่สุด แน่นอนด้วยตัวตนของเขาก็ไม่มีใครว่าเขาว่าอ้วนยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีใครกล้าด่าเขาต่อหน้าว่าไอ้หมูตอน ถ้าแน่จริงแกเรียกฉันใหม่อีกครั้ง เว่ยเสียงโกรธจนตาลุกเป็นไฟแบบนี้ทำให้ตาเล็กลงเข้าไปอีกเห็นเพียงเส้นเดียวเท่านั้น ฉินซีรู้สึกไม่ดีจึงรีบขวาง เสี่ยวยีไม่ต้องพูดแล้วรีบเข้าไป พี่ๆก็ดูสายตาของไอ้เหี้ยหมูตอนนี้สิ ขยะแขยงจริงๆเขาไม่ผิดที่หน้าตาน่าเกลียดแต่มันยังทุเรศอีก ฉินยีไม่รู้เลยเสียด้วยซ้ำว่าตัวเองยั่วโมโหใครเข้าแล้ว แล้วยังประชดประชันอยู่อีก หุบปาก เว่ยเสียงเกรี้ยวกราด กาดที่อยู่ด้านหลังเขาคนหนึ่งไปที่ฉินยีโดยตรง มาถึงตอนนี้ฉินยีเพิ่งจะรู้ว่าอีกฝั่งกล้าลงไม้ลงมือแล้วจริงๆ ถ้าพวกแกยังวุ่นวายอีกฉันจะเรียกรปภ.แล้วนะ ฉินซีร้อนรนขึ้นทันใดหยิบมือถือโทรไปหาส่วนกลาง ฉันคือเจ้าของยอดเมคามีคนก่อความวุ่นวายที่นี่พวกคุณมาจัดการหน่อย ส่วนกลางที่เดิมทีรับสายแล้วมีมารยาทมาก หลังจากได้ยินเธอพูดว่าเป็นยอดเมคาแล้ว อีกฝ่ายก็วางสายทันที เว่ยเสียงดูแคลน นี่เป็นหมู่บ้านคฤหาสน์หรูที่ตระกูลเว่ยของฉันพัฒนา ต่อให้ที่นี่เป็นยอดเมคาแกคิดว่าพวกเขาจะกล้ายุ่งเรื่องของฉันไหม ฉินซีเข้าใจได้ในทันทีทางผ่านมาที่นี่มีเพียงเส้นทางเดียว ถ้าไม่ใช่ส่วนกลางไม่มีทางปล่อยเข้ามาได้แน่นอนตอนนี้เว่ยเสียงขับรถเข้ามาได้ ก็อธิบายได้แล้ว และตอนนี้กาดของเว่ยเสียงมาถึงข้างกายฉินยี ยกมือขึ้นแล้วตบไป พี่ยะ กาดกำลังจะตบไปจู่ๆก็รู้สึกว่าถูกคนจับข้อมือไว้ เห็นเพียงชายบึกบึนผิวดำขวางอยู่ตรงหน้าของฉินยีกาดหน้าเปลี่ยนสีทันใด ปล่อย ใส่หัวไป ชายดำบึกบึนต่อยไปที่อกของกาดกาดถอยหลังไป7 8 9ถึงหยุดลง ด้วยสายตาตกใจ เซินปา ฉินยีเคยเห็นเซินปามาก่อนเมื่อเห็นเขาก็ดีใจขึ้นมาทันใด ฉินซีเพิ่งจะเคยเห็นเซินปาเป็นครั้งแรกจึงตกใจขึ้นมา นี่เป็นคนที่พี่เขยจัดมาปกป้องเรา ฉินยีพูดกับฉินซีอย่างดีใจ ฉินซีเจ็บแปลบใจเล็กน้อยเธอและหยางเฉินเป็นสามีภรรยากันแท้ๆแต่ช่วงนี้เพิ่งจะพบว่าหลายๆเรื่องของหยางเฉินฉินยีรู้มากกว่าที่เธอรู้เสียอีก หลังจากที่เว่ยเสียงเห็นเซินปาก็หน้าบูดบึ้งขึ้นมา เซินปาค่อนข้างตกใจเมื่อกี้ที่เขาฉวยโอกาสโจมตีทำได้แค่ทำให้กาถอยหลังไปเท่านั้น แต่หมัดนั้นเขาได้ใช้พลังมหาศาลโจมตีไปเลยทีเดียว หมัดนี้ของเขากาดธรรมดาทั่วไปไม่มีทางรับได้ แต่กาดของเว่ยเสียงหลังจากที่รับหมัดของเขาคิดไม่ถึงว่าจะแค่ถอยไปไม่กี่ก้าวเท่านั้น รนหาที่ตาย รุมเลย เว่ยเสียงออกคำสั่งกาดทั้งสองพุ่งไปที่เซินปา เซินปาเริ่มระมัดระวังแล้วพูดกับหญิงสาวที่อยู่ด้านหลังทั้งสองว่าพวกคุณกลับไปที่ห้องก่อน เมื่อพูดจบเซินปาก็พุ่งเข้าไปชกต่อยกับกาดทันที แม้เขาจะฝีมือแข็งแกร่งแต่กาดของเว่ยเสียงฝีมือก็ไม่แย่ และยัง2 รุม 1เซินปาไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่ ทำได้เพียงฟัดเหวี่ยงกันไป ถึงแม้เป็นแบบนี้เว่ยเสียงกลับช็อกอย่างที่สุดกาดสองคนนี้เป็นกาดนานาชาติชั้นยอด เขาลงทุนมากในการเชิญมาแต่ทั้งสองรุมพร้อมกันกลับจัดการเซินปาคนเดียวไม่ได้ ในขณะนี้รถเปิดประทุนสีดำคันหนึ่งค่อยๆขับเข้ามาที่ยอดเมคา หยางเฉินลงมาจากรถ พี่เฉิน เซินปาต่อยสองหมัดติดกันโจมตีกาดสองคนจนถอยหลังมาที่หยางเฉิน หยางเฉินเห็นรถโรลส์รอยจอดอยู่ด้านหลังเว่ยเสียง ก็รู้ว่าไอ้หัวใหญ่นี้มีตัวตนที่ไม่ธรรมดา เพียงแต่ไม่รู้ว่าเขามาที่นี่ทำไม ในขณะที่หยางเฉินกำลังจ้องไปที่เว่ยเสียง เว่ยเสียงก็กำลังจ้องหยางเฉินเช่นเดียวกัน จู่ๆได้กล่าวขึ้นมาว่า เด็กเปรตแกคือหยางเฉิน อีกฝั่งรู้ชื่อของตัวเองก็แสดงว่ามาเพราะตนหยางเฉินมองเขาอย่างเยือกเย็นจากนั้นก็ถามเซินปาว่าเกิดอะไรขึ้น เซินปาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ให้ฟัง ความจริงแล้วเขาแอบปกป้องฉินยีมาโดยตลอด ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เขารู้ดีมาก หลังจากที่หยางเฉินได้ยินว่ากาดของอีกฝ่ายเกือบจะลงมือกับฉินยี ก็สีหน้าเยือกเย็นทันที เว่ยเสียงเห็นหยางเฉินเมินตนจึงแสดงสีหน้าโกรธเคืองขึ้นมา เด็กเปรตมึงแม่งหูหนวกเหรอ กูกำลังถามมึงอยู่นะ พี่ยะ เว่ยเสียงยังไม่ทันพูดจบจู่ๆก็มีคนคนหนึ่งตบไปที่หน้าของเขาร่างของเขาลอยไปทันใด เหตุการณ์นี้สร้างความตะลึงให้กับกาดทั้งสอง เซินปาตะลึงเช่นกัน เมื่อกี้หยางเฉินยังอยู่ข้างๆเขาอยู่เลย แวบเดียวก็ไปอยู่ข้างๆของเว่ยเสียงความสูงของทั้งสองต่างกันอยู่10 เมตร แวบเดียวเดินไปตบอีกฝ่ายลอย พลังและความเร็วแบบนี้มันช่างอัศจรรย์จริงๆ ผู้หญิงที่เว่ยเสียงพามาหวาดกลัวตั้งแต่แรกยืนอยู่ข้างๆด้วยขาทั้งสองข้างที่อ่อนแรงลง หยางเฉินไม่มองเธอแม้แต่แวบเดียว เดินไปที่เว่ยเสียงทีละก้าวมองเขาจากด้านบนลงไปแล้วกล่าว ถ้าไม่อยากตายก็รีบพาลูกน้องของแกไสหัวไปซะ ถ้าฉันเห็นแกเข้ามาที่นี่อีกก้าว ฉันจะฆ่าแกซะ เด็กเปรตมึงกล้าทำร้ายกู มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร เว่ยเสียงเช็ดเลือดที่อยู่มุมปากออก ยืนสะบัดไปมามองไปที่หยางเฉินอย่างแค้นเคือง มึงเป็นใครจะทำอะไรกู กูรู้แค่ว่านี่คือถิ่นของกู ถ้ากูไม่อนุญาตใครกล้าเข้ามากูจะฆ่ามัน สายตาของหยางเฉินเต็มไปด้วยความเลือดเย็น บทที่102เชิญคุณลงทัณฑ์ ร่างอ้วนของเว่ยเสียงสั่นทั้งตัวเก็บคำข่มขู่นั้นกลับไปทันที คุณหยางเมื่อกี้ผมทำผิดไปตอนนี้ผมขอโทษคุณขอโทษครับ เว่ยเสียงที่เมื่อกี้ยโสโอหังอย่างมาก จู่ๆก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คิดไม่ถึงว่าจะขอโทษหยางเฉิน จู่ๆเขาก็ท่าทีเปลี่ยนไปแม้ว่าหยางเฉินก็ค่อนข้างมึนงงนี่คือโดนตบจนกลัวเหรอ หยางเฉินไม่สนใจจ้องเว่ยเสียงอย่างครุ่นคิดคนรุ่นหลังของตระกูลใหญ่ทั้งสี่แห่งเจียงโจวที่แท้ก็ไม่ธรรมดาเลยสักคน คุณหยางพูดตรงๆครั้งนี้ที่ผมมาหาคุณไม่ใช่เพราะผมชอบคฤหาสน์หลังนี้แต่มีคนใหญ่คนโตชอบที่นี่ เว่ยเสียงท่าทางลำบากใจ ดูแล้วไม่เหมือนโกหกงั้นก็น่าจะมีคนชอบคฤหาสน์นี้จริงๆหยางเฉินรู้ดียอดเมฆาในตอนแรกเป็นเขาที่สั่งให้ลั่วปิงซื้อไว้ตอนนี้กลับมีคนอยากได้ที่นี่ตระกูลเว่ยจึงได้จัดคนมาเกลี้ยกล่อมนี่หมายถึงผู้ที่อยากได้คฤหาสน์หลังนี้จะต้องเป็นผู้มีอิทธิพลแน่นอน มีคนชอบยอดเมฆาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู กูไม่ขายมึงไสหัวไปได้ละ หยางเฉินกล่าวเน้นย้ำคุณหยางยังไงที่นี่ก็เป็นคฤหาสน์ที่ตระกูลเว่ยของผมเป็นผู้พัฒนาถึงแม้คุณรู้จักกับลั่วปิงแต่เบื้องหลังของอีกฝั่งใหญ่กว่า ยอมที่จะให้จากราคาเดิมเพิ่มขึ้นไปอีก10 ล้าน ดวงตาของเว่ยเสียงแสดงออกถึงความไม่มีความสุขแต่ก็กดความโกรธไว้แล้วกล่าวหวังว่าคุณหยางจะคิดอย่างถี่ถ้วนอย่าหาเรื่องให้ตัวเองถ้าไม่จำเป็น นี่เป็นคฤหาสน์ที่กูใช้เงินซื้อมาบนโฉนดก็มีชื่อกูไม่ว่าใครจะเป็นผู้พัฒนาก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ส่วนตัวของกูทั้งนั้นมีคนชอบแล้วกูต้องขาย หยางเฉินดูแคลนเขาไม่เข้าใจตรรกะของตระกูลเว่ย คุณหยางอย่าเกินไป อีกฝ่ายยอมที่จะชดเชยให้คุณ10 ล้านยังไม่พออีกงั้นเหรอ แน่นอนถ้าคุณไม่มีที่อยู่ผมจัดการมอบคฤหาสน์ที่ตีนเขาให้อีกหลังเพื่อเป็นการชดเชย เว่ยเสียงกล่าวอย่างกัดฟันด้านล่างภูเขาจิ่วเฉิงต่อให้เป็นคฤหาสน์ที่ธรรมดาที่สุดราคาก็กว่า10 ล้านไปแล้ว หยางเฉินค่อยๆหลับตาทั้งสองลงดูแล้วเบื้องหลังของอีกฝ่ายไม่ธรรมดาจริงๆคิดไม่ถึงว่าจะทำให้คนของตระกูลเว่ยยอมจ่ายมากมายขนาดนี้ซื้อคฤหาสน์หลังนี้ด้วยราคาที่มากกว่าปกติ มึงไม่เข้าใจที่กูพูด หรือว่าไม่ได้ยิน อยากให้ฉันทำให้แกฟังชัดเจนสักหน่อยไหม หยางเฉินหลับตาพูดเหมือนเว่ยเสียงกำลังเกลี้ยกล่อมแต่ตั้งแต่ต้นจนจบกลับประพฤติตัวสูงส่งทำให้เขาไม่พอใจมาก หยางเฉิน มึงอย่าคิดว่ามึงรู้จักกับลั่วปิงแล้วจะทำตามอำเภอใจที่เจียงโจวได้นะเยี่ยนเฉินกรุ๊ปในตอนนี้ได้แยกออกมาจากตระกูลอี้เหวินแล้วมีอะไรต้องกลัวอีก เว่ยเสียงเกรี้ยวกราดไม่ต้องพูดถึงคนรับผิดชอบของสาขาสำนักงานในสายตาของตระกูลเว่ยลั่วปิงไม่สำคัญอะไรเลยถ้ามึงคิดว่าเขาให้ท้ายมึงอยู่แล้วจะทำอะไรก็ได้มึงคิดผิดแล้วล่ะ หยางเฉินอาลัยอาวรณ์เยี่ยนเฉินกรุ๊ปในตอนแรกในช่วงที่เจริญรุ่งเรืองเพียงแค่เป็นผู้รับผิดชอบของสาขาสำนักงานก็ทำให้ผู้นำตระกูลในท้องถิ่นระแวงได้ ตอนนี้หลังจากที่ข่าวเยี่ยนเฉินกรุ๊ปแยกออกจากตระกูลอี้เหวินแพร่สะพัดออกไป แม้แต่เจียงโจวเมืองเล็กๆล้วนไม่มีใครให้เกียรติอีกแล้ว พวกเขามองว่าเยี่ยนเฉิงกรุ๊ปตอนนี้บางทีอาจจะเป็นแค่คนป่วยเท่านี้ หยางเฉินไม่โกรธแต่กลับหัวเราะ มึงคิดว่าเบื้องหลังของกูเป็นลั่วปิงจริงๆงั้นเหรอ หรือไม่ใช่ เว่ยเสียงดูแคลน แกมีใครอยู่เบื้องหลังตระกูลเว่ยรู้ดีมากตั้งแต่แรกแล้วก็แค่ชายแต่งงานเข้าบ้านหญิงที่ไร้ชาติตระกูล ถ้าไม่ใช่เพราะลั่วปิงชอบเมียมึง คิดว่าตัวเองเป็นเพื่อนลั่วปิงจริงๆงั้น หยางเฉินหลับตามองไปที่เว่ยเสียง ดูแล้วคนจำนวนมากล้วนคิดว่าที่ตนรู้จักกับลั่วปิง เป็นเพราะฉินซี ก่อนหน้ามึงคนของตระกูลกวนก็โอหังแบบนี้นี่แหละ แต่ไม่นานตระกูลกวนก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนนี้คนของตระกูลเว่ยก็โอหังแบบนี้เช่นกัน มึงว่าวันหนึ่งตระกูลเว่ยจะพบจุดจบเหมือนกับตระกูลกวนไหม หยางเฉินกล่าวอย่างยิ้มกริ่ม เรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นที่ตระกูลกวน ยังไม่แพร่ออกไปแม้แต่ตระกูลเว่ยก็ไม่รู้ จู่ๆได้ยินหยางเฉินพูดถึงการล้างบางตระกูลกวน เว่ยเสียงจึงเยาะเย้ยออกมา คนไม่รู้ก็ไม่กลัวอะไรจริงๆ แม้ตระกูลกวนไม่ยิ่งใหญ่เท่าตระกูลเว่ยของกู แต่ก็ไม่ต่างกันมาก ต่อให้เป็นตระกูลเศรษฐีชั้นนำของเมือง มีใครกล้าล้างบางตระกูลกวนบ้าง วันนี้กูอารมณ์ดีจึงพูดกับมึงได้มากขนาดนี้ตอนนี้มึงไสหัวไปได้ละ หยางเฉินกล่าวขึ้นมาทันใด มึงไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าใครที่ชอบคฤหาสน์หลังนี้ก็ปฏิเสธแล้ว เว่ยเสียงเกรี้ยวกราด กูให้เวลามึง10 อึดใจไสหัวไปจากที่นี่ซะ มิเช่นนั้นก็อยู่ที่นี่ตลอดไป ทันใดนั้นก็มีกลิ่นอายความเลือดเย็นออกมาจากตัวของหยางเฉิน ถ้าไม่ใช่เพราะฉินซีอยู่ตรงนี้แค่เรื่องที่เว่ยเสียงบุกรุกเข้ามาในถิ่นของเขาก็พอที่จะฆ่าเขาได้แล้ว เว่ยเสียงสีหน้าไม่ดีสุดๆโตมาขนาดนี้ไม่เคยมีใครทำร้ายเขามาก่อนและไม่มีใครกล้าข่มขู่เขาหยางเฉินถือเป็นคนแรก ในเมื่อมึงไม่ยอมเซ้งให้งั้นรอให้ท่านนั้นมาหาละกันดูว่ามึงจะยังโอหังขนาดนี้ได้อีกไหม เว่ยเสียงพูดทิ้งท้ายแล้วหันหลังจากไป หลังจากที่เขาพาคนกลับไปแล้วเซินปากล่าวพี่เฉินพี่ปล่อยพวกมันไปแบบนี้เนี่ยนะ ไม่งั้นละหยางเฉินสงสัย อย่างน้อยก็ต้องรู้ก่อนว่าใครอยากได้คฤหาสน์หลังนี้กันแน่ที่จิ่วโจวของพี่มีคำสอนโบราณไม่ใช่เหรอว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งตอนนี้แม้แต่ศัตรูเป็นใครก็ยังไม่รู้เราเสียเปรียบมากเลยนะ คำสอนโบราณจิ่วโจวของเซินปาดีมากบางครั้งจะพูดภาษาจีนโบราณออกมาบ้าง จู่ๆหยางเฉินก็ยิ้มกลิ่นอายของความหยิ่งผยองได้ถูกปล่อยออกมาใต้หล้านี้คนที่คู่ควรจะเป็นศัตรูกับฉันมีกี่คนกันเล่า เซินปารับรู้ได้ถึงความยโสของหยางเฉิน จึงชะงักทันใดรู้ได้ทันทีว่าหยางเฉินไม่ได้สนใจคำพูดของเว่ยเสียงแม้แต่น้อย หยางเฉินคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉินซีและฉินยีเห็นเว่ยเสียงพาคนกลับไป หญิงสาวทั้งสองจึงรีบเข้ามา หยางเฉินยิ้ม วางใจได้ผมจะเป็นอะไรได้อย่างไร เขาพูดจบหันไปมองฉินยีอีกครั้งแล้วถาม บ้านหลังใหม่ไม่เลวใช่ไหม เลือกห้องของตัวเองและยัง พี่เขยพี่ติดดินมากจริงๆ มีคฤหาสน์ดีขนาดนี้ยังยอมที่จะเสียเปรียบอยู่ที่บ้านเก่าหลังนั้นกับเราอีก เมื่อพูดถึงเรื่องบ้านฉินยีที่เมื่อกี้ไม่พอใจได้กล่าวอย่างตื่นเต้น ฉันว่าแล้วพี่สาวฉันแต่งกับพี่จึงจะมีความสุขที่สุด ฉินซีผลักฉินยีที่กำลังจับแขนของหยางฉินอย่างไม่สนใจ ท่าทางโมโห มีบ้านใหญ่ก็ใช่ว่าจะดีต้องใช้เวลานานในการทำความสะอาดทุกวัน หยางเฉินมองการกระทำเล็กๆของเธอทั้งหมดจู่ๆในใจก็รู้สึกตลกขึ้นมาฉินซียังหึงหวงแม้แต่น้องสาวแท้ๆของเธอเอง ฉินยีไม่ได้สังเกตอารมณ์ของพี่สาว จึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า พี่ไม่เห็นเป็นไรเลยรอเดือนหน้าฉันเงินเดือนออกจะจ้างแม่บ้านสักคนถือเป็นการจ่ายค่าเช่าบ้านให้กับพี่เขยก็แล้วกัน พี่เขยพี่คงไม่เก็บค่าเช่านอกกับฉันหรอกนะ ไม่เก็บแน่นอน หยางเฉินยิ้มพลางกล่าว ในขณะเดียวกันนี้เว่ยเสียงที่เมื่อกี้เพิ่งออกจากยอดเมฆาโทรศัพท์ไปหาคนหนึ่งพูดอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวว่า คุณชายเมืองขอโทษจริงๆครับเรื่องที่คุณให้ผมทำไม่สำเร็จเชิญคุณลงทัณฑ์ บทที่103ผมมีความเห็นต่าง เมืองเจียงผิงเมืองเอกณคฤหาสน์หรูหราแห่งหนึ่ง วัยรุ่นอายุราว30 ปีคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาหนังแท้คุณภาพสูง มือหนึ่งกำลังถือแก้วไวน์ที่ใส่เหล้าไว้ อีกมือหนึ่งกำลังถือมือถือ เมื่อได้ยินการรายงานของเว่ยเสียง เขาไม่รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใดยิ้มอย่างสงบ ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นพวกเราก็ไปหามันด้วยตัวเอง วัยรุ่นคนนี้คือลูกหลานตระกูลเมืองหนึ่งในตระกูลเศรษฐีนครเอก ชื่อเมืองฮุย หลังจากที่วางสายแล้วเมืองฮุยยิ้มมุมปากของที่ฉันเมืองฮุยชอบไม่เคยพลาดมาก่อน อีกฝั่งหยางเฉินเพิ่งกลับมาถึงคฤหาสน์โจยู่ชุยก็รีบวิ่งเข้ามา เธอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์เมื่อกี้ทั้งหมด เพียงแค่หลังรู้ว่าอีกฝั่งเป็นคนของตระกูลเว่ยแล้วนั้น เธอจะกล้าออกไปได้อย่างไรกัน หยางเฉินบอกมาตรงๆแกมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ โจยู่ชุยไม่เพียงไม่ซาบซึ้งที่หยางเฉินให้เธอเข้ามาอยู่ที่นี่ แต่ทว่ายังเริ่มกังวลเรื่องเงินในกระเป๋าของหยางเฉิน แม่จะทำอะไร ฉินซีเกรี้ยวกราดหยางเฉินให้ทุกคนในครอบครัวอาศัยอยู่ที่นี่ เธอก็รู้สึกไม่ดีมากพอแล้วใครจะรู้ว่าโจยู่ชุยยังไม่เปลี่ยนนิสัยอีก ฉินยีประชดประชัน พี่แม่นิสัยยังไงยังไม่รู้อีกเหรอ เห็นพี่เขยซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้ได้ ก็ต้องนึกถึงเงินของพี่เขยนะสิ ฉันก็ทำเพราะแกนั่นแหละ 5 ปีที่แล้วหยางเฉินเป็นอย่างไร แกยังไม่รู้อีกเหรอ ก่อนที่จะแต่งงานกับแกมันยากจนไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีเงินแล้วก็ถือเป็นสินสมรส โจยู่ชุยไม่รู้สึกละอายเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าพูดกับฉินซีต่อหน้าหยางเฉิน ดังนั้นทุกสิ่งที่มันมีตอนนี้ ครึ่งหนึ่งก็เป็นของแกถ้าตอนนี้ไม่ตกลงให้ชัดเจนอนาคตอย่าร้างกันไม่ใช่ขาดทุนย่อยยับอย่างนั้นหรือ หยางเฉินรู้ถึงความหน้าด้านของโจยู่ชุยตั้งนานแล้ว และเคยชินไปแล้วและดังนั้นหลังจากที่โจยู่ชุยพูดประโยคนี้ออกมา เขาจึงไม่แปลกใจใดๆสำหรับเขาแล้วโจยู่ชุยก็แค่มดคิดเล็กคิดน้อยกับคนแบบนี้เป็นการเสียเวลาชัดๆ แม่ทำไมพูดอะไรที่น่าไม่อายขนาดนี้ออกมาได้เนี่ย ฉินซีแสดงหน้าตาคาดไม่ถึง อีกอย่างหยางเฉินมีทรัพย์สินเท่าไหร่เกี่ยวอะไรกับหนู ถ้าแม่ยังหาเรื่องไปเรื่อยก็ย้ายออกจากที่นี่ไปซะ แม้ฉินซีจะรู้ว่าโจยู่ชุยนิสัยเป็นยังไง แต่หลังจากที่ได้ยินเธอพูดประโยคนี้แล้ว ก็เกรี้ยวกราดอย่างหาที่เปรียบมิได้ เธอโมโหกับคำพูดของโจยู่ชุยจนร้องไห้ออกมา ฉินยีก็แสดงสีหน้าโมโหเช่นกัน ในสายตาของแม่มีแค่เงินปากบอกว่าเพื่อพี่สาวความจริงไม่ใช่เพราะตัวเองเหรอ เกรงว่าวันไหนพี่เขยไม่พอใจไล่แม่ออกไปแม่ก็จะไม่มีคฤหาสน์ดีๆแบบนี้อยู่แล้วนะ หุบปาก โจยู่ชุยพานโกรธ ฉันเลี้ยงพวกแกมาเสียข้าวสุกจริงๆเนรคุณทุกคน พูดจบเธอจ้องหยางเฉินอย่างโกรธเคือง อย่าคิดว่ามันจะจบถ้าไม่พูดให้ชัดเจนว่าแกมีทรัพย์สินเท่าไหร่กันแน่ ฉันไม่ยอมจบหรอกนะ ตึง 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 โจยู่ชุยหันหลังกลับไปที่ห้องของตัวเอง พี่ไม่ต้องร้องนะโมโหกับคนที่เห็นแก่เงินจะทำให้พี่โมโหจนตายได้นะ ฉินยีกอดฉินซีถึงแม้กำลังปลอบพี่สาวแต่ตัวเองกลับตาแดงแล้วเช่นกัน หยางเฉินถอนหายใจแม่แบบนี้สั่งสอนลูกสาวอย่างฉินซีและฉินยีให้รู้เรื่องแบบนี้ได้อย่างไรกันนะ บางทีเพราะเธอไม่เคยสนใจสองพี่น้องคู่นี้มาก่อน พวกเธอต้องเผชิญหน้ากับทุกอย่างด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงได้รู้สาขนาดนี้ หลังจากที่ทุกคนเก็บของเรียบร้อยแล้ว ช่วงเช้าก็ได้ผ่านไป โจยู่ชุยได้กลับไปมีความสุขในการใช้ชีวิตอีกครั้ง นั่งดูทีวีอยู่บนโซฟาสนใจแค่ความเป็นอยู่ของตัวเอง โต๊ะกาแฟเต็มไปด้วยเปลือกผลไม้และเปลือกผลไม้อบแห้งเต็มไปหมด ดูออกได้อย่างชัดเจนว่าไม่คิดจะทำอาหารเที่ยงแต่อย่างใด พี่ฉันไปกินข้าวข้างนอกช่วงบ่ายก็ไปบริษัทเลยนะ หลังจากที่ฉินยีเก็บกวาดห้องตัวเองเสร็จแล้ว ก็มาพูดคุยที่ห้องของฉินซีแล้วออกไปจากยอดเมฆา ฉินซียังคงเศร้าโศกน้ำตาไหลมองไปที่หยางเฉิน หยางเฉินขอโทษนะแม่ของฉันเป็นคนแบบนี้ผ่านไปสักกี่วันฉันจะจำนองบ้านสักหลังให้แม่กับพ่อ ให้พวกเขาย้ายออกไป ฉินซีถูกโจยู่ซุยผลาญไปหมดแล้ว ผู้จัดการซานเหอกรุ๊ปแท้ๆแม้แต่บ้านในหมู่บ้านธรรมดาสักหลัง ยังซื้อด้วยเงินสดไม่ได้ เสี่ยวซีผมบอกตั้งแต่แรกแล้วคุณคือภรรยาของผมขอให้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ นั่นก็เป็นเรื่องของผมเช่นกัน หยางเฉินมองฉินซีอย่างอบอุ่น ไม่ว่าแม่เป็นคนอย่างไรเพียงแค่เธอไม่ทำผิดต่อคุณกับเซี่ยวเซี่ยว ผมก็ไม่มีทางทำอะไรเธอ แต่แม่ทำผิดกับคุณตลอดเลยนะ ฉินซีซาบซึ้งและรู้สึกไม่คุ้มค่าแทนหยางฉิน หยางเฉินหัวเราะ แล้วไง เธอไม่กล้าลงไม้ลงมือทำได้เพียงด่าทอผมหน้าด้านขนาดนั้นเธอด่าแค่นิดๆหน่อยๆแล้วยังไง คิคิ ฉินซีหัวเราะกับคำพูดของหยางเฉิน มองบนอย่างไม่พอใจ คุณหน้าด้านจริงแหละ เมื่อยิ้มโลกดูสวยงาม หยางเฉินมองจนเหม่อลอยไปนานแล้วเหมือนเขาเพิ่งจะเคยเห็นฉินซียิ้มให้ตัวเองเป็นครั้งแรก หน้าของฉันไม่มีดอกไม้สักหน่อยคุณมองอะไร ฉินซีที่ถูกหยางเฉินเพ่งมองจนเขินอาย ก็เริ่มหน้าแดงขึ้นมาน่ารักมาก คุณยิ้มแล้วดูดีจริงๆ หยางเฉินแสดงใบหน้ายิ้มแย้มอย่างพอใจ จู่ๆฉินซีรู้สึกเศร้าใจเมื่อมองไปที่ผู้ชายตรงหน้าเธอไม่รู้ว่าในใจรู้สึกอย่างไร แต่สิ่งที่แน่ชัดคือรู้สึกผิด ความจริงแล้วสิ่งที่เขาต้องการนั้นไม่มากเพียงแค่รอยยิ้มที่ยิ้มให้กับตัวเอง แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ความเย็นชาในจิตใจของฉินซีได้มลายหายไปแล้วในทันใด ไปเป็นเพื่อนฉันกินข้าวเที่ยงนะ ฉินซีสูดหายใจเข้าจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยิ้มมุมปากแล้วกล่าวอย่างมีความสุข เป็นครั้งแรกที่หยางเฉินรู้สึกอารมณ์ดีขนาดนี้ ขับรถเปิดประทุนพร้อมฮัมเพลงไปตลอดทางด้วยรอยยิ้ม บ้าดีนะ ฉินซีแอบยิ้มออกมาทันใด หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ฉินซีบังคับให้หยางเฉินส่งเธอที่ซานเหอกรุ๊ป สำหรับฉินซีแล้วมีเพียงตนตั้งใจทำงานมากขึ้นจึงจะมีค่ากับการทุ่มเทของหยางเฉิน อีกฝั่งฉินยีก็ตั้งใจทำงานขึ้นอีกเท่า เพียงเพื่อตามหยางเฉินให้ทัน เยี่ยนเฉินกรุ๊ปณห้องประชุมใหญ่ชั้นบนสุด ลั่วปิงนั่งตำแหน่งประธานด้านล่างเป็นพนักงานของสาขาทั้งหมด วันนี้เรียกทุกคนมาประชุมเพื่อต้องการที่จะประกาศแต่งตั้ง ลั่วปิงมองไปหาทุกคนกล่าวด้วยความเคร่งขรึมอย่างมาก ในขณะที่ทุกคนกำลังรอคอยลั่วปิงประกาศด้วยตัวเอง เพื่อการก้าวไปข้างหน้าของบริษัท ทางบริษัทได้ตัดสินใจให้พนักงานดังต่อไปนี้รับตำแหน่งใหม่ ตามประกาศดังนี้ แต่งตั้งให้ฉินยีรับตำแหน่งรองผู้จัดการทั่วไปบริษัทเยี่ยนเฉินกรุ๊ปสาขาเจียงโจวช่วยผู้จัดการทั่วไปจัดการเรื่องต่างๆภายในสาขา การแต่งตั้งข้างต้นมีผลตั้งแต่วันที่ประกาศเป็นต้นไป เมื่อประกาศออกไปทุกคนก็ตะลึงแม้แต่ฉินยียังประหลาดใจมาก ประธานลั่วผมเห็นต่างกับการแต่งตั้งครั้งนี้ ในขณะเดียวกันนี้จู่ๆก็มีคนยืนขึ้นมาแสดงความไม่พอใจกับการแต่งตั้ง